สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู การดูไม้ประดู่กับไม้มะค่านะผมว่าความแตกต่างการดู อ่าเปรียบเทียบกันนะผมลวดลายของไม้ประดู่กับไม้มะค่านะผมว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะผมแล้วก็วิธีการดูนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะผมก็ ก่อนจะไปชมรับชมรับฟังนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผม ครับผมเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันนะครับผมที่อยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมนี้คือ ไม้ประดู่นะครับผมแผ่นเดียวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับนี่ ทำจากไม้แผ่นเดียวหนาสองนิ้วนะผม เดี๋ยวเรามาดูลวดลายกันนะครับ นี่ลายประดู่นะผม จุดสังเกตนะผมไม้ประดู่อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นไม้ประดู่ลายเสือนะครับ ลายเสือเราจะดูง่ายนะผมเพราะไม้มะค่ามันจะไม่มีลายเสือนะผมแต่ ถ้ามันไม่ติดลายเสือเราจะแยกกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดู ถ้าไม่ติดลายเสือนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นอ่าเดี๋ยวกล้องนี่ครับนี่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  ลายขนเส้นเส้นขนเล็กๆนะครับเนี่ยที่ติดอยู่ตรง ตามลายไม้นะครับผมเนี่ยเนี่ยครับเป็นเส้นขนนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เป็นเส้นลายขนเล็กๆนะครับเนี่ยเป็นเส้นลายขนเล็กๆนะครับเนี่ย เล่นลายขนเล็กๆนะผมมีทั่วแผ่นนะครับ นี่ เนี่ยครับตรงนี้จะเห็นชัดหน่อยเนี่ยเป็นเส้นลายขนเล็กๆนะครับผม มะค่าจะไม่มีนะครับเนี่ยมะค่าจะไม่มี มะค่าจะไม่มีนะผมแล้วก็ลวดลายของ ไม้ประดู่เนี่ยเขาจะละเอียดนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับผมจะจะมี ลายเส้นเล็กๆนะครับผมเนี่ยเป็นลายเส้นเล็กๆนะครับผม ทั่วแผ่นนะครับผมแล้วก็ลวดลายเขาจะ ละเอียดกว่าไม้มะค่านะผมไม้มะค่าเขาจะ อ่าเส้นลายเนี่ยเขาจะใหญ่นะผมจะมีรอยปื้นดำๆทั้งแผ่นนะครับ แต่ไม้ประดู่เนี่ยเขาจะออกสีของไม้เนี่ย สีออกจะเหลืองๆส้มๆนะผมจะไม่แดงเหมือนมะค่านะครับ มะค่าเขาจะออกแดง แดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะผมเนี่ยของเขาจะออกเหลืองส้มๆเป็นไม้ตระกูลใกล้เคียงกันนะผมแต่การเล่นหาเนี่ย เขายกให้ประดู่ อ่ามีมูลค่าที่แพงกว่านะผมแต่แล้วก็แล้วแล้วแต่มุมคนเล่นนะผมแต่ทางร้านเล่นเล่นว่าการซื้อขายให้ ไม้มะไอไม้ประดู่แพงกว่านะผมนี่ เราก็จะเห็นพวก ไม้ประดู่เนี่ยก็อยู่ในจัดชุดพวกชุดมุกก็มีนะผมเอาไม้ประดู่ไปทำชุดมุกอะเยอะแยะ แล้วก็โต๊ะนะผม โต๊ะประชุมโต๊ะทานข้าวนะผมแต่เราจะไม่ค่อยเห็นไม้ใหญ่นะผมไม้ประดู่เราจะไม่ค่อยเห็นไม้ใหญ่ เมตรยี่สิบนี่คือไซส์ใหญ่นะผมผมก็ผมเคยได้เมตรห้าสิบอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนั้นก็ก็ก็ใหญ่นะผมอันนี้เมตรยี่สิบก็ลายสวยด้วยถ้ายาวสักสามเมตรนี่ตัวนี้ถือว่างานงานเข้านะผมถือว่าสวยมากนะผมถ้ายาวสัก สามเมตรนะผมตัวนี้เป็นโต๊ะประชุมราคาสูงปี๊ดนะผม นี่ลวดลายสวยมากนะผมเนี่ย อันนี้เป็นลายเสือมันก็เลยมองง่ายนะผมตัวนี้คือเพราะไม้มะค่าเขาจะไม่มีลายเสือนะครับเนี่ย สังเกตไม้นะผมเขาจะออกส้มนะผมออกส้มออกส้มเหลืองๆนะครับไอ้มะค่าเขาจะออก แดงแดงแดงน้ำตาลน้ำตาลนะผม นี่ ลายไม้นะผมอย่างที่ผมบอกนะผมจะมี เส้นเล็กๆนะครับเนี่ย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 ลายเส้นเล็กๆขุยๆนะผมทั้งแผ่นนะครับมะค่าจะไม่มีมีนะผมแต่ไม่มีอ่าเยอะเท่ากับประดู่นะครับเนี่ยและลวดลายเขาจะ เส้นลายของไม้เนี่ยเขาจะ ละเอียดกว่ามะค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูมะค่ากันนะผมว่า ลวดลายเขาจะเป็นยังไงครับผมต่อมามาดูไม้มะค่ากันนะครับนี่ เห็นไหมครับผมที่อย่างที่ผมบอกจะเขาจะออก มีอ่ามีปื้นดำๆเนี่ยปื้นดำๆเนี่ยปื้นดำๆเส้นเส้นเส้นลายเขาจะใหญ่กว่าไม้ประดู่ครับผมปื้นดำๆ ไม้เขาจะออก อ่าน้ำตาลแดงๆนะผมเนี่ย ส้มๆส้มๆนี่คือติด ติดติดนิดหน่อยนะผมติดนิดหน่อยเขาจะไม่เหมือนกับไม้ประดู่ไม้ประดู่เขาจะออกส้มเหลืองๆเลยอันนี้มันออก ออกแดงน้ำตาลนะผมจะมี เหลืองๆติดนิดหน่อยนะครับนี่ เส้นก็คือเส้นเขาจะใหญ่กว่าหนากว่านะครับเนี่ย แล้วก็จะมีรอยดำๆปื้นๆดำๆเนี่ยเยอะ เนี่ยครับ แบบเนี้ยประดู่ประดู่อ่ะจะจะมีนะผมอย่างที่ไอตัวก่อนที่ผมถ่ายให้ดูนะผมมีแต่เขาเส้นเขาจะละเอียดกว่า เส้นอันนี้เขาจะหนากว่านะผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูลายไอเส้นลายปื้นๆไอเส้นลาย ประดู่นะผมว่าว่ามันจะมีหรือเปล่านี่ครับ มีนะผมเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย มีนะครับผมเนี่ย มีแต่ มีน้อยกว่านะผมเห็นไหมครับ ประดู่เขาจะมีทั่วแผ่นเลยเนี่ยการดูง่ายๆนะประดู่เขาจะมีทั่วแผ่นแล้วก็จะเส้นเขาจะจะละเอียดกว่ามะค่ามันจะเส้นใหญ่กว่านะผมลายเส้นเขาจะใหญ่กว่าเนี่ย ลายเส้นเขาใหญ่กว่า อืม ถ้าเป็นประดู่ในลายเส้นเขาจะละเอียดกว่านะผมละเอียดยิบเลยครับมะค่าเขาจะ อ่าเส้นลายเส้นเขาจะจะใหญ่นะผม นี่ไอ้ส่วนมีไอ้ส่วนลายปุ่มนะผมอันนี้คือเป็นลายติดปุ่มนะครับลายปุ่มประดู่ก็มีนะผมประดู่ก็มีปุ่มเหมือนกันมะค่าก็มีปุ่มเหมือนกันนี่ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ต่อหน้านี่คือไม้มะค่านะผมแผ่นเดียวขนาด เมตรสี่สิบห้านะผมหนาสามนิ้วไม่รวมขอบนะครับนี่มาพร้อมกับลูกตั้ง สี่ลูกนะผมหน้าสิบหกนะครับนี่ เนี่ยก็ก็น่าจะแตกต่างกันนะครับเพราะ พอเอามาเทียบกันระหว่างสองไม้นี้ ความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยว่าลายไม่เหมือนกันเลยนะผม มาเดี๋ยวผมพาไปอ่าท่านผู้ชมไปดู อีกหนึ่งชิ้นนะผมว่า ถ้าไม่มีอ่าถ้าไม้ประดู่เนี่ยถ้าไม่ติดลายเสือว่าลวดลวดลายเขาจะเป็นยังไงนะครับนี่ อันนี้เป็นตั๋งนะผม ตั๋งไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะครับนี่แต่มีตำหนิ ตรงหัวนะครับนี่อันนี้ไม่ติดปุ่มนะผมเป็นไม้ ไม้ธรรมดานะผมเป็นเนื้อไม้ธรรมดา นี่ จะย้อนแสงหน่อยครับ นี่เป็นเนื้อไม้ธรรมดาไม่ติดปุ่มการแยกการดูนะผมนี่ ลายลวดลายเขาจะละเอียดกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นเขาจะไม่มีปื้นดำๆนะผม ปื้นดำๆใหญ่ๆไม่มีนะครับนี่ เส้นลายเส้นนะเอาท่านผู้ชมเห็นนะครับ คือเขาจะมีแบบเส้นนะครับเหมือนแบบขีดเส้นตรงเส้นตรงรายละเอียดยิบเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะมี ไอ้ขุยๆเล็กๆนะครับผมขุยๆเล็กๆเป็นลายเส้นมาอ่า ลายไม้นะผมเนี่ย ตามไปในเส้นนี่ครับเส้นตรงด้วยนี่ ไม้เขาจะตรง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 รายละเอียดนะครับเนี่ย เส้นเขาจะละเอียดกว่าไม้มะค่านะครับนี่ นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือ คือใจกลางไม้นะผมลวดลายไม้นะครับเห็นไหมครับเขาจะละเอียด นี่จะละเอียดไม่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เหมือนไม้มะค่าดูครับนี่ นี่ ไม่ใหญ่เหมือนไม้มะค่ามะค่าแบบ ลวดลายเขาจะใหญ่กว่า นี่ ทั้งแผ่นนะผมนี่ นี่ครับ มองมองได้ชัดนะผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูไม้มะค่านะผมเป็นที่เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ ลวดลายจะละเอียดกว่านะผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูโต๊ะสี่เหลี่ยมของไม้มะค่ากัน มาครับอันนี้เป็นโต๊ะประชุมนะผมนี่จะย้อนแสงหน่อย อันนี้เป็นโต๊ะประชุมไม้มะค่านะผม นี่ครับ นี่ลวดลายครับ เขาจะเขาจะเขาก็จะมีอมอมเหลืองอมส้มนะครับแต่ ไม้มะค่าเนี่ยเขาจะเป็นแดงดำเนี่ยครับเขาจะมีอมดำมากกว่าประดู่ประดู่เขาจะไม่ดำนะครับลวดลายใหญ่กว่าใช่ไหมครับ นี่เส้นใหญ่กว่า ไอ้ใจกลางไม้ลายไม้ตรงกลางใหญ่กว่าเห็นไหมครับเส้นประดู่เขาจะละเอียด ละเอียดเป็นยิบๆเลยของเขาของไอ้ไม้มะค่าเขาจะ เป็นปื้นดำๆนะผมใหญ่ๆครับนี่ทั่วแผ่น ไอ้ส่วนเส้นเส้นที่เส้นอ่าตามไม้นะผมเส้น เขาเรียกว่าเส้นเสี้ยนตามลายไม้ก็มีนะผมแต่ไม่ได้เยอะเหมือนประดู่นะครับประดู่เขาละเอียดกว่า นี่ นี่ลายไม้เขา เห็นไหมครับว่าลายไม้ของไม้มะค่าเนี่ย จะใหญ่กว่านะครับนี่แต่เป็นจัด จัดอยู่ในไม้ มีค่านะผมจัดอยู่ในไม้มีค่าแล้วก็นิยมเอามาทำเฟอร์นิเจอร์กันกันมากนะผมในในประเทศไทยนะครับ จะเจอกันบ่อยมากนะครับไม้มะค่าไม้ประดู่เนี่ย ราคาสูงทั้งคู่นะผมแล้วก็อยู่ที่การเล่นหาด้วยครับว่าท่านใดชอบไม้ประดู่ไม้มะค่าก็แล้วแต่อ่าท่านผู้ชมนะครับ การเลือกซื้อหาไม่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 เหมือนกันนะผมแต่ทางผมเล่นไม้ประดู่มากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น ประดู่นะผมลายเสือจะมีลายแบบนี้ก็มีนะผมเป็นพวก ไม้ตะแบกก็มีนะผมลายไม้แบบดุๆอย่างเงี้ยแบบลายเสือไม้ตะแบกก็มีนะครับ อืม อืมเห็นไหมครับ ใจกลางไม้เขาจะละเอียดนะผมไม่ไม่ใหญ่เส้นไม่ใหญ่ ส่วนมากเราจะพบเจอไม้ประดู่แบบใหญ่ๆแบบหนาไม้หนาๆใหญ่ๆน้อยนะผม ผมเคยได้เมตรห้าสิบอยู่ครั้งหนึ่งนะผมจะเป็นตัวกลมนะครับอันนั้นก็ถือว่าใหญ่สุดที่ผมเคยได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้มะค่าเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเคย เคยเห็นในในในคลิปผมนะครับว่าเคยได้สองเมตรแปดสิบนะผมไม้ร้อยนะครับไม่ไม่ไม่ผสมปูนนะครับผมเป็นไม้ร้อยนะครับนี่เคยได้มาแล้วนะผมเป็นไม้มะค่า ส่วนประดู่เนี่ยที่ราคาก็แพงกว่าเพราะว่าไม้ขนาดใหญ่เขาไม่ค่อยมีนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่เขาเขาแบบเป็นไม้ที่โตช้านะผมเป็นไม้ที่โตช้าไม้ไซส์ใหญ่จะพบเจอน้อยนะผมก็เลยมีราคาที่แพงนะผม แต่ก็แล้ว แล้วแต่นะผมการเล่นหาของแต่ละแต่ละร้านแต่ละภูมิภาคนะผมไม่เหมือนกันนะผม นี่ วันนี้ผมก็ มาลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะผมในการดูไม้ประดู่กับไม้มะค่านะผมว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะผมจะได้เลือกซื้อของที่ถูกต้องนะผมเพราะ อ่าพ่อค้าบางท่านเนี่ยเขาก็ พูดไม้บางทีเขาก็ อ่าไม่ไม่ไม่ตรงกับสินค้านะผมบางทีก็เป็นไม้มะค่า เป็นไม้ประดู่ก็มี บางทีไม้ประดู่เป็นไม้มะค่าก็มีนะผม เพราะการดูไม้บางทีเราก็ข้อมูลไม่ อ่า ไม่แน่นนะผมเวลาการซื้อขายเราก็จะผิดพลาดนะผม วันนี้ก็ ฝากติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม